Hackathon ส่วนมากนะคะมันจะตั้งต้นด้วยปัญหาสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแก้ไข แล้วเราก็ต้องมาหาคนที่จะมา brainstorm เพื่อแก้ปัญหานั้น ซึ่งพอมันเป็น hackathon เนี่ยจุดที่เป็นข้อดีสุดๆของมันเลยก็คือ เราจะได้คนจากหลากหลาย background หลากหลายมุมมอง มาช่วยกันพยายามที่จะแก้ปัญหานั้นและการแข่ง hackathon เนี่ยเป็นเหมือนการบีบให้ตัวเองออกมาจาก safe zone แล้วก็จริงๆ hackathon เนี่ยเป็นการหา network ที่ดีมากๆเพราะว่ามันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่ามิตรแท้ในยามยากใช่ไหมคะแต่พอด้วยสถานการณ์จริงอ่ะมันคือแบบเหมือนทุกอย่างมันบีบอะให้เราแบบต้องทำงานกับคนนี้ต้องสนิทกับคนนี้ Axelathon นะคะก็เป็น hackathon นะคะที่จัดโดยทาง Axelar นะคะให้คนที่อาจจะพอมีความรู้พื้นฐานในด้านการ dev ได้มีเครื่องมือ แล้วก็มีmentor ระดับโลกเนี่ยเก่งๆ หลายๆคนเนี่ยมาช่วยสอน คนที่จะสามารถมาช่วยตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่จำเป็นต้องเป็น dev ฝ่ายเดียว อาจจะเป็นสาย Business หรืออาจจะเป็นสายดีไซน์ก็มีหลากหลายส่วนค่ะที่สามารถมาร่วมตัวอีเวนต์นี้ได้ค่ะ
แล้วอันนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
ฟรีค่ะฟรีพาตัวเองมาที่อีเวนต์ก็พอ แล้วก็ใช้แรงใช้สมองเนี่ยใช้ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยพยายามสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา
Enter to start. The wait is over. Press to start your journey. Enter to start. The wait is over. Press to start your journey.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Enter to Start ครับวันนี้เราก็มาพบกับแขกรับเชิญพิเศษสาวสวยอยากจะให้แนะนำตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยวันนี้เราจะได้มาลองดูกันเนาะว่าเราสามารถมาแนะนำจุดประกายอะไรให้กับเพื่อนๆคนใหม่ๆกันได้บ้าง
ได้ค่ะ ก็ชื่อมิวนะคะ ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ ก็ตอนนี้ทำเป็น consult ให้กับบริษัท Big Data แห่งหนึ่งค่ะ ก็สำหรับ background นะคะ จบบัญชีค่ะจากธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กระโดดไปทำสตาร์ทอัพที่เป็นสาย IT ประมาณ 3 ปีค่ะ แล้วก็ค่อยมาทำในสายที่เป็น Big Data ตรงนี้ค่ะ
อันเนี้ยเราคุยกันมาหลังไมค์ก่อนแล้วเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าได้ไปแข่ง hackathon กันมาเยอะมากเลยแล้วก็อยากเลยรู้ว่าเราจากที่เรียนสายบัญชีมาเนี่ยเราไปทำสิ่งที่เรียกว่า hackathon ซึ่งคนส่วนใหญ่คิดว่า hackathon เนี่ยมันคืองานของ developer เนาะของคนเขียนโปรแกรมของคนที่เขาจะต้องแบบเอ้ยผมทำไปเพื่อผมทำ tech startup อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง
ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้น hackathon เนี่ยมันยังเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่มากๆ ตอนนั้นตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนมหาลัยเนี่ยรับสมัครคนนักศึกษาเนี่ยเพื่อไปเหมือนจริงๆไปเที่ยวทะเลอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยไปเที่ยวทะเลฟรีนะ3 วัน 2 คืนแล้วก็เฮ้ยเที่ยวทะเลฟรีกับเพื่อนไปดิไปก็ชวนเพื่อนไปแต่ละคนแบบ10 กว่าคนเนี้ยก็ชวนไปไปเที่ยวทะเลฟรีไปไปไปมึงไปไปก็ไปใช่ไหมสรุปพอไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยพอไปถึงเขาก็ให้นั่งในห้องประชุมเขาบอกว่าเนี่ยให้มา pitch ไอเดียนะเราก็งงเลย pitch อะไรวะ pitch คืออะไรเขาก็ค่อยๆอธิบายให้ฟังว่า pitch ก็คือการที่บอกว่าเราเนี่ยมีไอเดียอะไรที่แบบอยากจะทำให้มันเป็นความเกิดขึ้นจริงไหม
เออ
อ่ะแล้วก็เลยไป pitch พอ pitch เนี่ยตอนนั้นที่ pitch ไอเดียน่าจะเป็นเหมือนเป็น feel ประมาณว่าเป็น อิฐบล็อกไล่ยุงมาค่ะตอนนั้นกำลังสนใจในเรื่องที่มันเป็นการแบบเอาของเสียหรือว่าขยะเนี่ยมาเพิ่มมูลค่า ก็ไป pitch ว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเราเอาอิฐบล็อกเนี่ยที่สามารถทำจากข้าวที่มันเป็นข้าวเอามาสีปุ๊บจะได้เป็นแกลบสามารถเอาแกลบตรงเนี้ยมาทำเป็นอิฐบล็อกอิฐบล็อกตรงเนี้ยมีคุณสมบัติในการไล่ยุงได้ มันก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวของที่เป็น by-product จากการสีข้าวถึงก็รู้แหละว่าไทยเป็นเมืองที่แบบมีข้าวเยอะเงี้ยมันก็ช่วยน่าจะช่วยอะไรบางอย่าง
อืม
หรือก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ไป pitch ไอเดียนั้นไปปรากฏว่าเอ้ยเกิดมีคนสนใจมีคนเข้าทีมมาแบบ5-6คนทีนี้เราในฐานะที่เป็นเจ้าของไอเดียเราเริ่มเครียดแล้วเฮ้ยถ้าสมมติว่าแบบเราทำได้ไม่ดีเงี้ยคนที่เข้ามา5-6คนที่เขาเข้ามาด้วยความตั้งใจมากๆว่าเฮ้ยสนใจโปรเจกต์นี้มันดูดีมากเลยอยากทำให้เกิดขึ้นจริงเงี้ยถ้าเราไม่จริงจังเงี้ยมันก็จะแบบเจียถึงทุกคน5-6ทีมเลยนะแล้วก็เลยต้องแบบเริ่ม active ขึ้นมาเริ่มแบบตั้งใจเรียนรู้เงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นปกติเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไอตัว
อ่า
hackathon เนี่ยเขาก็ไม่สอนทุกอย่างเลยตั้งแต่การเขียน business model business model ก็คือเราจะทำธุรกิจยังไงมันจะมีเป็น framework ให้นะคะสามารถใช้ได้ง่ายๆเลยแล้วก็เราจะหาลูกค้ายังไงเราจะ validate ได้ยังไงว่าตัวไอเดียนั้นอ่ะมันเหมาะกับการที่จะไปเป็นธุรกิจจริงๆหรือว่าเราจะเริ่มหากลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกยังไงลูกค้าเราจะหน้าตาประมาณไหนเขามีสอนหมดเลยซึ่งจริงๆไอความรู้พวกนี้ไม่ต้องไปหาในค่ายอะไรก็ได้ค่ะตอนนี้มันมีอยู่ในออนไลน์เต็มไปหมดเลยสามารถหาออนไลน์ได้หมดเลย
อืม
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบเข้าสู่วงการ
อ่า งั้นจริงๆก็คือเราเป็นเด็กมหาลัยเนี่ยเราเรียนบัญชีมาแล้วมหาลัยก็เหมือนโปรโมทบอกว่า
ใช่ใช่ อืม
มีค่ายให้ไปเราก็เลยไปแล้วค่ายนั้นมันก็คือ
อืม
hackathon นี่แหละแต่จริงๆแล้วไอ้ hackathon ที่เขาว่าเนี่ยมันก็คือเวิร์กช็อปในการสร้างธุรกิจ
อืม
สร้าง business อะไรบางอย่างขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็เลยได้ไปทำเป็นหัวหน้าเขาตอนนั้นเป็นหัวหน้าโปรเจกต์
ใช่ อย่าเรียกว่าเป็นหัวหน้าก็เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ตัวแทนหมู่บ้าน
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน แล้วก็เลยได้ทำ hackathon แล้วตอนนั้นอ่ะผลลัพธ์เป็นยังไงครั้งแรกที่ทำ
ผลลัพธ์ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นบุญเก่าที่สร้างสมมาก็คือบังเอิญว่าตัวไอเดียนั้นอะเราเกิดแบบทำ presentation ได้ดีเกิดหา business model ได้ดีแล้วก็สามารถหาเป็นกลุ่มลูกค้าที่สนใจได้ซึ่งในระหว่างนั้นน่ะมันก็มีการปรับมาเรื่อยๆนะคะจากตอนนั้นจากที่ตอนแรกจะทำอิฐบล็อกไล่ยุงเนี่ยปรากฏว่าอิฐบล็อกไล่ยุงเนี่ยคนที่ไหนมันจะไปซื้ออิฐบล็อกราคาแพงๆมาตั้งแบบสร้างบ้านไล่ยุงทั้งที่จริงๆมันก็มีอิฐบล็อกอยู่แล้วเราก็เลยค่อยๆบิดมาว่าเอ๊ะเราจะกลับจับเป็นลูกค้ากลุ่มไหนดีสุดท้ายเนี่ยไอเดียที่จบเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับเป็นกำไลข้อมือไล่ยุงสำหรับเด็ก
อ่า อืม
ก็คือแบบเหมือนกับพอเด็กใส่ปุ๊บในนั้นก็จะมีสารที่เป็นสารแบบไล่ยุงอยู่แล้วก็จะช่วยปกป้องเด็กจากยุงที่จะมากัดเขาแล้วก็ป้องกันจากโรคไข้เลือดออกทีนี้พอเรา pitch ไอเดียนั้นขึ้นไปอ่ะปรากฏว่ามันกรรมการเนี่ยเกิดชอบแล้วก็โชคดีค่ะเรียกว่าโชคดีแล้วกันได้รับคัดเลือกให้เป็นเหมือนกับคนที่จะได้เสนอโครงการต่อไปแบบรับทุนของทางดีป้าค่ะใช่ตอนนั้นคือจะมีทุนที่เป็นสนับสนุนสตาร์ทอัพอยู่โครงการละ
อืม
100,000 บาทค่ะก็คือทางดีป้าเนี่ยจะมีทุนส่วนนี้อยู่แล้ว
อืมก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ได้ไปต่อ
ก็เลยได้เป็นตัวแทน ใช่โชคดีได้ไปต่อค่ะ
ในสมัยนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำอันแรกไปอะจบมาเราได้ทำงานอะไรก่อนไหมหรือเราก็เข้าแข่ง เรื่อยๆเลย
หลังจากนั้นจบมาก็จริงๆก็พยายามหาตัวเอาโปรเจกต์ตัวนี้ไปต่อยอดอยู่ประมาณนึงนะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบไปต่อไม่ได้ด้วยหลายๆเหตุผลเนี่ย
อืม
ก็เลยแบบพยายามก็มีเข้า hackathon อื่นๆบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าอาจจะพักกับ hackathon ก่อนแล้วก็กลับมาทำงานกลับมาแบบเหมือนใช้ชีวิตหาเงินใช้หนี้ที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลับมาทำงานปกติค่ะ
อืม อืมครั้งแรกที่เราได้เริ่มทำได้ลองแบบไปแข่งมาเยอะๆเนี่ยเราไปแข่งมากี่ครั้งละ
ก็จริงๆน่าจะประมาณ 7-8 ครั้งค่ะ
อะไรเป็นตัวที่ทำให้เราไปแข่งเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆตอนแรกอะก็คือคิดว่าด้วย mindset แรกๆก่อนนะหลังจากแข่งไอตัวโปรเจกต์นั้นจบเนี่ยก็คิดว่าการแข่ง hackathon เนี่ยมันดีกว่าการอยู่เฉยๆแล้วกันใช้คำว่าดีกว่าการอยู่เฉยๆก็คือในมุมมองส่วนตัวเนี่ยคือสมมติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยตื่นมาจริงๆก็คือจะอยู่บ้านนอนตื่นประมาณเที่ยงเนี่ยแล้วก็ดู YouTube ดูอะไรไปเรื่อยจนถึงแบบ 2 ทุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเสาร์อาทิตย์แต่การแข่ง
อืม
hackathon เนี่ยเป็นเหมือนการบีบให้ตัวเองออกมาจาก safe zone แล้วก็เอ้ยไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปนั่งคิดไปใช้สมองในการแบบที่จะพยายามที่จะบิวอะไรสักอย่างขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พอมันจบ hackathon เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยแล้วก็ภูมิใจว่าเอ๊ะ 2-3 วันนี้เราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือเวลาที่จริงๆ hackathon เนี่ยเป็นการหา network ที่ดีมากๆเพราะว่ามันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่ามิตรแท้ในยามยากใช่ไหมคะ
อืมอืม
พอเราอยู่นั้นจริงๆเนี่ยคนในทีมเราจะมี5คนหรืออาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยแต่พอด้วยสถานการณ์จริงอ่ะมันคือแบบเหมือนทุกอย่างมันบีบอะถ้าเราไม่คุยกับคนเนี่ยถ้าเราไม่ทำงานร่วมกับคนเนี่ยแล้วงานเราก็ไม่เสร็จภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็บีบให้เราแบบต้องทำงานกับคนนี้ต้องสนิทกับคนนี้ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนสนิทหลายๆคนค่ะที่ได้มาจากการแข่ง hackathon ก็ยังสนิทกันอยู่ถึงทุกวันนี้
อืม เพราะอย่างน้อยการที่เราเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในสังคมหรือชุมชนน่ะที่เป็นคล้ายๆกันเนาะซึ่งคนที่เราไปแข่งหรือเราไปเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคนที่พยายามจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาหรือพยายามจะออกจาก safe zone comfort zone ฉะนั้นเพื่อนเราที่อยู่ในวงนั้นน่ะก็จะเป็นคล้ายๆกันที่เป็นคนเหมือนๆกันถูกไหม
ใช่
แล้วจากที่เราไปแข่งมาทั้งหมดเนี้ยมีตัวไหนที่เราแบบประทับใจที่สุดหรือว่าแบบได้รางวัลหรือชนะอะไรบ้างไหม
ก็จริงๆที่แข่งมาทั้งหมดเนี่ยค่ะก็มีชนะได้รางวัลอะไรมาบ้างค่ะจำนวนเงินก็ประมาณนึงอาจจะไม่ขอ mention ถึงมูลค่ากันเพราะมันมีมูลค่าทางจิตใจอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่จริงๆได้มากกว่าไอ้พวกนั้นอะคือจริงๆเหมือนเป็นประสบการณ์มากกว่าอย่างบางครั้งตอนแรกที่เราไปแข่งเนี่ยอยู่ดีเรากระโดดเข้าไปแข่ง
อืมอืม
hackathon ที่มันเป็นเกี่ยวกับสมมตินะเป็นเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยว่าการเกษตรอะในเมืองไทยเนี่ยกระบวนการกว่าที่ชาวนาจะปลูกข้าวจนแบบได้มาเป็นเม็ดเนี่ยมันต้องทำอะไรมาบ้างแต่พอแบบจบโครงการเนี่ยเราได้รู้ว่าเฮ้ยกว่าชาวนาจะปลูกข้าวนะเขาต้องทำนู่นทำนี่เขาต้องเอาไปสีแล้วปัญหาอะไรที่ชาวนาเจอเหมือนเราได้แบบไปเรียนรู้จาก use case จริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งจริงๆส่วนตัวมองว่าตรงเนี้ยเป็นแบบสิ่งที่เราแทบจะแบบเรียนรู้ไม่ได้ในการเรียนในห้องเรียนเนี่ยค่ะแล้วก็แบบการเรียนออนไลน์มันเป็นสิ่งที่เราได้ไปสัมผัสเองแล้วเราก็แบบได้ไปเรียนรู้จริงๆว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปัญหามันคืออะไรแล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหานั้น
อืม อื
พอเราแก้ไขปัญหาได้แล้วก็เฮ้ยเราก็นี่ก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
แล้วก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
เราก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าอย่างนั้นมากกว่าใช่แต่จริงๆแล้วก็ไม่มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเคสไปหรอกค่ะมันอาจจะมีการที่แบบเหมือนเราไปแข่งโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยสุดท้ายจบมา3วัน2คืนเนี่ยเราก็แค่ได้รู้อะไรมากขึ้นแต่รู้อะไรมากขึ้นนั้นอ่ะมันก็อาจจะยังไม่พอที่จะเป็นโปรเจกต์ที่ชนะในนั้นก็ถือว่าเราได้เรียนรู้ถือว่าการเรียนรู้สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลแทนตัวจำนวนเงินหรือผลตอบแทนอย่างอื่นละกันเราก็คิดแบบนั้น
ใช่เพราะว่าจากที่ฟังมาเนี่ยถ้าเรามี hackathon หรือมีเวิร์กช็อปแบบนี้เยอะๆเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ไม่ได้แค่ตัวของคนที่ไปแข่งหรอกตัวประเทศเนาะประเทศไทยเรา
อืม
หรือว่าธุรกิจเองก็จะเติบโตไปได้เพราะว่าคนที่สร้าง product ออกมาคนที่ไปช่วยร่วมกันคิดเนี่ยสมมุติมันออกมา work สัก 2-3 ตัวเนี่ยผมว่ามันก็ส่งผลกับมูลค่าแล้วที่จะสร้างผลประโยชน์พัฒนาประเทศชาติเราได้
อืม อืม
ถ้ามันออกมาสำเร็จสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวมันก็พอแล้วและผมว่าจริงๆตอนนี้ก็ได้เห็นว่าประเทศไทยก็มี hackathon เยอะขึ้นนะก็เห็นสัก
อืม
2-3 ปีนี้เริ่มมีตลอดเลยอาจจะมีแบบเดือนละ
ใช่
2-3 ครั้งหรือตามมหาลัยเนี่ยก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นจริงๆวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์หนึ่งเนาะ
อืม อืม
ที่ชื่อว่า Axelathon
ใช่ใช่
ใช่ไหม ซึ่งเราเป็นทีมงานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้ว
จริงๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึง
อืม
ประวัติของบิวต่อเนี่ยเดี๋ยวจะพูดถึง Axelathon ซะหน่อย อยากจะให้แนะนำ Axelathon หน่อยครับ
Axelathon นะคะก็เป็น hackathon นะคะที่จัดโดยทาง Axelar นะคะซึ่งตัว hackathon นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้าง Dev Community นะคะทั่ว Southeast Asia นะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัว hackathon ที่เราจัดเนี่ยก็คือเราจัดเพื่อให้คนที่อาจจะพอมีความรู้พื้นฐานในด้านการ dev บ้างหรือว่าคนที่สนใจที่จะสร้างโปรเจกต์เกี่ยวกับ Axelar เนี่ยได้มีเครื่องมืออย่าง SDK นะคะที่ทาง Axelar provide ไว้ให้หรือว่าจะเป็น Squid ที่ Axelar ก็ provide ไว้ให้เช่นกันเนี่ยได้มีเครื่องมือนะคะแล้วก็มี mentor ระดับโลกเนี่ยเก่งๆหลายๆคนเนี่ยมาช่วยสอนทำให้การสร้างโปรเจกต์บนเกี่ยวกับ Axelar เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
จากงานเนี้ย Axelathon เนี่ยครับสำหรับคนใหม่ที่เป็น dev เข้ามาเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ย Axelar มันคืออะไรทำไมเราต้องมาร่วมกับทาง Axelar ทำแบบโปรเจกต์ในนี้ <laughs> เอ้า Axelar คืออะไร
เรา เล่นค่ะก็คือ Axelar นะคะเป็น bridge ค่ะที่ช่วยให้ตัวการเชื่อมต่อเนี่ยระหว่างหลายๆ chain เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะโดยที่การเชื่อมต่อนั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาเดียวกันก็ได้ค่ะก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ก็คือสมมุติว่าผมอยู่ใน chain Ethereum
อืม
แล้วผมอยากจะไปอย่างเช่นอะไรอะไป Atom ไปอยู่ใน Cosmos อะไรอย่างนี้เราก็เอาโปรเจกต์เดิมมาผ่าน SDK ของ Axelar มา build ในนี้เราจะสามารถไปอีก
อืม
chain หนึ่งได้
ได้ค่ะ
ง่ายกว่าเดิม
ใช่
แล้วตัว Hackathon ของ Axelar เนี่ยตอนนี้รายละเอียดงานมันเป็นยังไงบ้างอยากจะให้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ได้ค่ะรายละเอียดงานคร่าวๆนะคะก็คือเราจะจัดเนี่ยออกเป็น4 section นะคะแบ่งเป็น4 section ก็คือเราจะมีวันที่เป็นเวิร์กช็อปนะคะทั้งหมด3วันซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็สิงหาคมแล้วก็จะมีจัดเป็นวัน Demo Day 1วันค่ะซึ่งวัน Demo Day เนี่ยก็จะจัดที่ District X นะคะที่ตรง FII Center ค่ะโดยมี partner เนี่ยก็คือทาง 10X ช่วยสนับสนุนเรื่องสถานที่ให้กับเราค่ะค่ะก็โดยในงานนะคะก็จะมีโปรเจกต์ระดับโลกค่ะที่ส่งทางทีมนะคะเข้ามาเป็น mentor แล้วก็มาเป็นจัดที่ตัดสินตัว hackathon เนี่ยหลายคนเลยอย่างเช่น Axelar นะคะที่ส่งมาอยู่แล้วแล้วก็มีทาง 10x มีทาง AWS นะคะ เอาตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปดูกันหน้างาน
ไปดูเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ก็ได้
ใช่เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดเผยมาทีละนิดเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นค่ะ
อ่าได้ได้ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเนาะ
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
จะได้เห็นว่าจัดเป็นใครหรือว่าอะไรเป็นใครแล้วเราก็จะได้ไปดูกันทีเดียวแล้วอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราเป็นคนธรรมดาเงี้ยครับแล้วผมอยากจะไปเข้าร่วม Axelathon เนี่ยเฮ้ยผมจะไปเข้าได้ไหมผมไม่ได้เป็น dev ไม่ได้เป็นอะไร
จริงๆก็ได้อยู่แล้วค่ะ จริงๆต้องบอกว่าวัตถุประสงค์หลักของตัว
อ่า
Axelathon เนี่ยเราอยากได้ตัว MVP เนาะที่ build หรือว่าสร้าง world จาก SDK หรือว่าเทคโนโลยีของ Axelar อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งอื่นใดเนี่ยนอกเหนือจาก MVP ที่เราอยากได้เนี่ยคือเราอยากได้ MVP ที่สามารถใช้งานได้จริง ทั้งในด้าน Business แล้วก็ Use Case นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะสามารถมาช่วยตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่จำเป็นต้องเป็น dev ฝ่ายเดียว อาจจะเป็นสาย Business ที่มาช่วยดูในเรื่อง Business Model ว่า Business Model เนี่ยเหมาะสมกับการที่จะเอาโปรเจกต์นั้นไปใช้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นสายดีไซน์ถูกไหมคะเพราะว่า dev ก็ไม่มีทางถนัดการดีไซน์ไปมากกว่า UX UI หรือดีไซเนอร์อยู่แล้ว
อืมใช่
มาช่วยในการดีไซน์ให้ตัว Product เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นทำให้ user experience ดีขึ้น ก็มีหลากหลายส่วนค่ะที่สามารถมาร่วมตัวอีเวนต์นี้ได้ค่ะ
จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นโอกาสที่เปิดให้กับทุกคนเลย ที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรมาหรือว่าทำอะไรอยู่แค่สนใจก็คือเข้าได้เลย
ใช่ค่ะ ได้หมดเลยค่ะจริงๆอาจจะเป็นคนที่เริ่มศึกษาการเขียนโค้ดหรือว่าอยากจะเริ่มทำโปรเจกต์บนบล็อกเชนไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
อ่ะ
ก็เรามีสอนเวิร์กช็อปที่เป็นการ provide information ให้นะคะว่าในการที่จะเริ่มตัวโปรเจกต์บนบล็อกเชนเนี่ยบนด้วย SDK ของ Axelar เนี่ยทำยังไงบ้างแล้วก็มีสอนหมดเลย ตั้งแต่พื้นฐานเลยจนถึงสามารถทำเป็น ค่ะมีหมดเลย
ก็คือสมมุติมาแบบอยากเขียนโค้ดอะสมมติผมเป็นคนอยากเขียนโค้ดผมอยู่ในบล็อกเชนผมสนใจว่าอนาคตมันน่าจะเขียนโค้ดแล้วน่าจะดีก็มาที่นี่ได้ก็จะเริ่มสอนตั้งแต่ basic คร่าวๆขึ้นไปจนพอทำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มาท้าทายตัวเองไปด้วยกัน
มาท้าทายตัวเองไปด้วยกัน
ใช่ท้าทายตัวเองไปด้วยกัน
สำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยเราอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเราคิดว่าทางนี้แหละที่เราอยากจะลองก็ให้มาลองเลยอันนี้ส่วนตัวมีมุมมองยังไงบ้างไหมอนาคตที่การที่เราจัด hackathon ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลดียังไงบ้าง
ก็จริงๆมันจะเป็นการส่งผลดีในแง่ที่เหมือนกับ hackathon ส่วนมากนะคะมันจะตั้งต้นด้วยปัญหาสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแก้ไขอย่างเช่นสมมติวันนี้ Enter to Start บอกว่าอยากแก้ปัญหาราคา dev ในตลาดตกต่ำ dev ในตลาดไม่มีคนจ้างงานเนี้ยมันก็เกิดจากการปัญหาเนี้ยแล้วเราก็ต้องมาหาคนที่จะมา
อืม
brainstorm เพื่อแก้ปัญหานั้น ซึ่งพอมันเป็น hackathon เนี่ยจุดที่เป็นข้อดีสุดๆของมันเลยก็คือ เราจะได้คนจากหลากหลาย background หลากหลายมุมมอง มาช่วยกันพยายามที่จะแก้ปัญหานั้น พยายามที่จะวิเคราะห์ว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดปัญหานั้น แล้วเราจะแก้ไขมันยังไงดี แล้วก็พยายามที่จะ re ตัวกระบวนการ process เนี้ยไปเรื่อยๆตลอดเวลา hackathon นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นการพยายามแก้ปัญหาที่ถูกตั้งไว้เนี่ยอย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังในระยะเวลาที่จำกัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันจะดียังไงก็คือมันก็จะได้ solution อะไรบางอย่างออกมา ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วระยะยาว solution นั้นจะ work ไหม เราก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ solution มันเป็นสิ่งที่ make sense ที่สุดเท่าที่จะคิดได้แล้ว
อืม
แล้วเราก็ค่อยเอาไปลองว่า solution นั้นระยะยาวจะ work หรือไม่ work
อืม
ตรงเนี้ยอย่างน้อยเราก็คือได้อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นแก้ปัญหาอะไรสักอย่างใช่
เราได้เริ่มต้น ดีกว่าการที่นั่งเฉยๆ
อืม อืมใช่
ไม่ได้เริ่มอะไรเลย
ใช่ดีกว่า
ใช่ไหมแล้วแบบนี้อันเนี้ยถ้าคนมาเข้า Axelathon เนี่ยก็จะได้สิ่งที่เราพูดไปเหมือนกันถูกไหมเราก็จะมีคนคอยสอนมี mentor มี judge ที่คอยมาแนะนำเราว่าเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
ฟรีค่ะฟรีฟรี 100%เลยค่ะใช่ก็คือแค่พาตัวเอง
อืม
มาที่อีเวนต์ก็พอหรือว่าจริงๆจอยออนไลน์ก็ได้นะคะพาตัวเองมาที่อีเวนต์แล้วก็นั่งเรียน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 แล้วก็ใช้แรงใช้สมองเนี่ยใช้ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยพยายามสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาอันเนี้ยถือว่าเป็นการลงแรงกัน
อืม
เราใช้แรงทำงานเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
อ่า ค่าใช้จ่ายของเราก็คือแรงเรา
ค่ะ ใช่แรงเรา
กับเวลาเราที่เราเอาไป
อืม อืม
แล้วมีรางวัลอะไรบ้าง
รางวัลก็เราจะมีเป็นตัวรางวัลสำหรับตัว MVP นะคะ ถ้าสมมติว่าสามารถทำเสนอ MVP เนี่ยเราก็ได้รับคัดเลือกเป็น 5 อันดับแรกนะคะ ก็จะมีรางวัลเป็น prize pool ให้ รวมมูลค่าน่าจะประมาณ 15,000 เหรียญค่ะ แล้วก็นอกนั้นเราจะมีรางวัลพิเศษอื่นๆอีก อย่างเช่น แค่เข้าร่วมอีเวนต์ครบทุกครั้ง แล้วก็ส่ง MVP แค่เนี้ยก็ได้สิทธิ์ที่จะเข้าไปร่วมแชร์ prize pool แล้ว หรือว่าจะเป็นรางวัลแข่งประกวดมีม
อืม
ทำมีมให้ตลกที่สุด หรือว่าจะเป็นรางวัล referral ชวนคนมาร่วม hackathon ให้เยอะที่สุด อันเนี้ยเราก็มีรางวัลสำหรับ2 category นี้เหมือนกัน สมมติเกิดใครบอกว่าฉันไม่เป็นแล้ว builder ฉันมันยากเกินไปก็มาลองส่งอันนี้ได้
มาเป็น
ใช่
meme creator ได้
meme creator หนทางร่ำรวยหนทางร่ำรวย
<laughs>
ค่ะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ในตัว official อีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วโจทย์ที่งาน Axelathon ตอนนี้ครับมีโจทย์อะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวกันไปหรือว่ามีไอเดียกันไปก่อนก่อนที่จะไปสมัครแข่งกัน
ค่ะ ก็จริงๆ โจทย์เราไม่มีอะไรมากเลย ก็คือเราอะอยากจะสร้าง adoption ของการเอา blockchain เนี่ยไปใช้ โดยที่เราอะมี SDK ของทาง Axelar นะคะ ที่ provide ไว้ให้ได้เอาไปใช้งานกัน โดยที่จะสามารถสร้างเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่อยู่บน blockchain โดยอาจจะแบ่งเป็น category เกี่ยวกับ Metaverse ก็ได้ หรือจะเป็น NFT ก็ได้ หรือจะเป็นtrading finance ได้หมดเลย เราจะมี category ให้ค่ะว่าอยากจะสมัครใน track ไหน
จริงๆก็คือมีไอเดียอะไรก็ตามที่คิดว่ามันสามารถใช้สร้างโปรเจกต์อะไรสักอย่างได้เนี่ยก็คือมาได้เลย
Blockchain ใช่ มาได้เลย
แล้วเริ่มสมัครวันไหน
เป็นเริ่มสมัครต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ ก็เดี๋ยวรายละเอียด
ก็ติดตามได้โอเคก็เดี๋ยวทาง
ฝาก
Enter จะลงให้
ขอบคุณ
นะว่าเริ่มสมัครเมื่อไหร่
เดี๋ยวรายละเอียดบอกอีกทีละกัน เรากำลังรอ
เอากำลัง confirm สถานที่อยู่
ใช่ confirm สถานที่อยู่ใช่ค่ะ
โอเคกำลัง confirm สถานที่ก็สปอนเซอร์เจ้าใหญ่ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น SCB 10X หรือว่า AWS เนาะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยสมมุติว่าเพื่อนๆได้ไปลอง Axelathon แล้วเนี่ยต่อจากเนี้ยหลังจากเขาจบงานนี้ไปสมมุติว่าเขาติดใจแล้วเอ้ยฉันชอบ challenge ฉันชอบแบบการแก้ปัญหาฉันชอบสร้าง product อะไรสักอย่างเนี่ยมันมี community ไหมของคนแข่งหรืออะไรอย่างงี้ที่จะสามารถแบบไปหางานหรือไปสมัครแข่งที่อื่นได้ต่อ
ก็จริงๆ ถ้าเป็น community ของสาย dev อะค่ะมันจะมี 2 ตัวนะคะ ก็คือ DevPost กับ Devfolio ซึ่งกับสองตัวนี้จะเป็นแหล่งรวม hackathon ของสาย Blockchain อยู่แล้ว ที่สามารถเข้าไปหากันได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นสายเราอาจจะแบบลองสาย Data ถ้าแบบอยากจะลองหาการแข่งที่เป็นสาย Data ก็ลองดูใน Kaggle ก็ได้ค่ะ
Kaggle
ใช่ค่ะ
โอเค
ส่วนถ้าเป็นแบบ hackathon ในไทยอยากจะลองหาดูอันเนี้ยมันจะมีพวกกลุ่ม Facebook อะค่ะ ที่เป็นกลุ่มประมาณว่าแบบรวมงานแข่งอะไรพวกเนี้ยลอง search keyword ประมาณนี้ รวมงานแข่ง hackathon ไทยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันจะมีกลุ่มที่แบบรวมข่าวสารพวกนี้อยู่ก็กดจอยเข้าไปได้เลยจริงๆคนในกลุ่มอะเขา welcome ทุกคนอยู่แหละสมมติเราเข้าไปเนี้ยเราก็แบบอาจจะแนะนำตัวสักนิดนึงแล้วก็รอติดตามข่าวสารในนั้นอ่ะไม่แน่เราอาจจะหาทีมได้จากในนั้นด้วยค่ะ
อืม อื ก็อันเนี้ยจากที่ฟังมาเนี่ยเราเป็นคนที่แบบว่าจบทางที่ไม่ได้เกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์มาด้วยจบบัญชีมาถูกไหมแล้วเราชอบ challenge เราชอบการแก้ปัญหาแล้วเราก็ไปแข่ง hackathon มาแล้วเราก็ได้ประสบการณ์เรียนรู้มาจนทุกวันนี้มาทำงานในสายเป็นเหมือน consult ของ Big Data ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยถูกไหมใช่ไหม <laughs> ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็น skill เนาะเป็นความสามารถที่น่าประทับใจมากแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่เรารับชมกันวันนี้จะได้รับจุดประกายเนาะหรือว่าได้เห็นแนวทางใหม่ๆที่สามารถไปลองแข่งกันได้เผื่อมีเพื่อนกันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ลองได้ลองได้
เผื่อไปสนามแข่งแล้ว
เราจะเจอกันใน hackathon ก็ได้ใช่
เราอาจจะเจอกันในสักงานหนึ่ง
ใช่อาจจะเจอกันในสักงานหนึ่ง
งั้นสุดท้ายอยากจะให้ฝากงานหน่อยว่าต้องไปติดตามหรือว่าควรจะมาสมัครยังไงบ้าง
ก็ฝาก Axelathon ด้วยนะคะ ก็เป็นอีเวนท์ที่พวกเราเนี่ยตั้งใจจัดกันมากๆนะคะสำหรับตัว Axelathon นะคะ จะมีจัดทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นอีเวนต์นะคะ ที่เป็นเวิร์กช็อปทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับรายละเอียดนะคะ ติดตามได้ที่ Telegram ค่ะ เรามี Telegram นะคะ มี Facebook Group แล้วก็มี LINE ค่ะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้
ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปเลย
ใช่
โอเคก็ยังไงวันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจเนาะได้จุดประกายแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยยังไงก็หวังว่าจะได้ไปเจอกันที่งาน
ใช่อยากเจอที่งาน
Hackcelathon
ใช่ อยากเจอที่งานค่ะ
โอเค อยากเจอทุกคนโอเคยังไงวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปอย่างนี้ครับสวัสดีครับ
Enter to Start. The wait is over. Press to start your journey.